มาแล้วเมนูตั๊กแตนทอดปาตังก้า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีปริญญา ปริญญาก็มี มีตั๊กแตนนะคะ มีตั๊กแตนนะคะ เบ้ย มึงดูนี่ มึงดูนี่ นี่ทอดแล้วเรียบร้อย มา เลี้ยงเองกินเอง ทอดเอง นักเลงพอ ตั๊กแตน แซ่บอีหลีเด้อ คันผู้ใดบ่ทันได้กิน มา เชิญมา ทอดให้พร้อมก็ได้ ทอดให้พร้อมก็ได้ เอาตัวสดๆ ไปทอดเองก็ได้ แซ่บ สุดยอด ตั๊กแตนทอด สมุนไพร เลี้ยงเอง ปลอดสาร 100%